คือคุณคิดผิดมากๆเลย ดูดูของปึ้ง ใช่ มันเป็นแก้วน้ำเหมือนมันติดพิษอ่ะท่านผู้ชม คือมันตีติดพิษ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Undertale last reset นะครับ วันนี้เป็นอัปเดตของ X-Tail นะครับ เป็นอัปเดตที่แบบว่า โอ้โห เปลี่ยนทั้งหน้าล็อบบี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะค่อยพาไปดูทีหลังละกัน ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่า อ่า มันมีบอส อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า มีตัวมาตีมาให้ใหม่นะครับ เยอะแยะเลยนะ ผมก็จะมาแนะนำของที่ควรจะเอาไปตีเตอร์ไปยิงอะไรเนี่ย เนี่ยอะไรพวกเนี้ย แบบมันจะเป็นการที่เอาไว้ช่วยแบบลดให้สังเกตในพวกที่มันชอบยืนนิ่งๆอ่ะ ยืนนิ่งๆแล้วไม่ไม่ว้าไปว้ามา นิ่งก็จริง แต่บักแอดมินแม่งปรับให้ชุดเกราะแกสเตอร์บัตเตอร์ยิงใส่นะครับ ไม่มี damage เว้ยวันผมเลยแนะนำว่าทุกคนควรจะใส่เป็นอ่าใส่เป็นของที่เพิ่มเลือดที่ได้มากที่สุด และมีประโยชน์มากที่สุดนะครับอ่ะผมจะแนะนำนะครับอ่าด้านล่างอ่าด้านหลังของผมตอนเนี้ยจะเป็นร้านค้าของแซนกับฟาบิลัสนะครับเนี่ยให้เราตรงเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถทะลุนะนะฮะนี่เราก็สามารถทะลุมาตรงนี้ได้นะ นี่ตรงนี้เลยเดินมาปุ๊บแป๊วนี่ครับ แล้วก็อ่าทำการเนี่ยอันนี้ก็คืออ่าเป็นชุดเกราะที่จะไม่คุณจะทำให้คุณมีแค่เลือดแค่ศูนย์แต่ทำให้คุณมีการหลบอะหลบหลีกให้สังเกตแม่งบวกร้อยห้าสิบคือมึงเกินไปอะโอเคมาไหนๆก็ไหนๆและผมขอที่เพื่อนแนะนำนะครับ weapon ที่ควรจะเอาไปก็คือหนึ่ง The J นะครับ The J Bone เนี่ยคือแบบ meta อันใหม่เลยครับในเกม Undertale last reset นะครับ หรือถ้าไม่มีจริงๆ คือแม่งไม่ทัน หรือว่าทันอัปเดตหลังก่อนนะก็คืออ่าเป็นของอ่านะครับ Golden Saber นะครับอาวุธอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอืมมันก็เป็น อืมนั่นแหละก็มันปล่อยคลื่นดาบได้เหมือนกันนะ แต่ที่ผมแนะนำที่สุดคือ The J Bow เนาะจะเป็นเป็น ability นะครับ ability เนี่ยแนะนำเป็นอ่าโอ้โหมันมีหลายอย่างนะเลยนะหนึ่งคือ Sand Ability ครับ Sand Ability ก็ใช้ได้นะโอ้แบบ Sand Ability เนี่ยมันไม่สามารถเอาได้นะครับพอใส่ปุ๊บพอกด E แล้วจะเป็นการปล่อยไอ้พวกนี้ออกมานะครับ ก็จะเป็นการลดให้สังเกตได้เยอะเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นอ่าหนึ่ง M visit นะครับไอเนี่ยอาวุธเนี่ยคือมันมี ห้า M visit ด้วยนะ ห้า M visit ด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนเนี้ยมันเอาออกไปแล้วนะครับ ไอดีนี้ยังไม่ตีเลยใช้แค่หนึ่ง million visit นะครับ คือมันจะบวกเกราะทุกๆอ่าการโจมตีถ้าเราโดนโจมตีปุ๊บมันจะแบบคล้ายๆเป็น protect อะเข้ามาปะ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 โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราอยู่ในหน้าล็อบบี้ของเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชมมันเปลี่ยนขนาดไหนอือคือ The J มันจะมีแต่สีส้มแล้วแต่ตอนนี้มันเป็น X-Tail นะครับเต็มไปด้วยสีม่วงหมดเลย โอเค เราไปดูจุดเตียนเลยนะครับ อ่ะอันดับแรกอ่ะเออผมขึ้นบันไดตั้งแต่เริ่มต้นได้เลยนะขึ้นบันไดปุ๊บอ่าฮะโอ้ อันนี้ของเราก็พร้อมแล้วในการคือผมจะตีให้ผมจะตีให้ดูดีไหมวะไม่เอาเดี๋ยวผมขี้เกียจตี <laughs> แนะนำของวิธีการตีนะครับเพราะว่าพวกนี้มันตีเบาอยู่แล้วเรา เอ เอฟ เค ได้สบายดีคนโหดๆเดี๋ยวถ้าใครแบบ หลายคนมีสูตรนะท่านผู้ชมจริงๆอ่ะในเกมเนี้ยคนไทยทุกคนหลายคนไม่มีสูตรเยอะชิบหายดิเออถ้าใครแบบอืมถ้ามีสูตรดีๆในการตี X-Tail ก็แนะนำคนที่อ่าเพิ่งแบบเข้าวงการ <laughs> ก็เออแนะนำเขาหน่อยก็ได้นะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยอ่ะเราก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่าไปคล้ายๆกับที่ Easter egg Easter egg เลยครับแต่ว่า เนี่ยมัน อ่ะปึ๊บปึ๊บปักตัวมาปักตัวมานี่แล้วก็ขึ้นตรงนี้ไป เออปึ๊บอ่ะติดติดโอเคเราก็ขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้อ่าฮะ นี่แล้วก็ผ่านดำๆไป อืม แล้วก็ลงมาด้านล่างนี่อ่าแล้วก็เข้าไปในมิตินี่ครับเราก็จะเข้าไปในมิติ X นะครับมาเรามาอธิบายเกี่ยวกับอัปเดตมาเรามาเริ่มแต่ตัวแรกกันก่อนเลยนะท่านผู้ชมตัวแรกก็คืออ่าเป็น I นะครับ I ก็คือหนึ่งนะท่านผู้ชมเออเป็นเลขเยอรมัน <laughs> เยอรมันตัวแรกที่เราจะต้องมาตีก็คือทอเรียนะครับคือที่จริงอ่ะเราสามารถตีรัดได้เลยนะครับแต่สมมติว่าคุณแบบปืนมันปุ๊บแล้วมึงเก่งอ่ะคือคุณมาตีคอสแซมมาตีไอ้ตัวนี้ได้เลยนะ <laughs> เอออ่าเริ่มแต่หนึ่งกันแล้วกันคืออ่าตัวที่หนึ่งนะครับมันเดี๋ยวผมจะบอกแค่ตัวที่มัน drop ของเนาะ ตัวที่หนึ่งก็คือทอเรียใช่ไหม มันจะ drop เป็น ครับตอนนี้เราเจอของของอ่า ทอเรียครับทอเรียในจักรวาล X-Tail นะครับจะ drop เป็นคล้ายๆดาบของ Astral Demon ในจักรวาลหลักเลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้กูไม่เข้าใจ Undertale อย่ามาด่ากูดาบมันจะแบบประมาณนี้เลยนะโอ้โหมีดวงตาตรงนี้ด้วยนะ damage ก็จะมาแปดหกแสนนะครับอ่ะอ่าเริ่มมาก็มาดาบประมาณนี้นะหกแสนเลยนะตัวที่สองก็จะเป็นแอสกอร์นะครับอ่ะแอสกอร์ นี่ ดาบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสีขาวล้วนนะครับแล้วแบบหอกโพไซดอน <laughs> damage ก็ damage แปดเจ็ดแสนนะครับ damage เจ็ดแสน ต่อไปนะครับจะเป็นอันไดครับ อันไดเนี่ย เนี่ยครับมันคือ X อันได X Spear นะครับ X อันได Spear นั่นแหละเออเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับเป็นหอกสีม่วงๆนะครับประมาณนี้เลยโอ้โหถ้าเกมมันปรับแบบโจมตีเป็นระยะไกลได้แบบโจมตีแบบเป็นหอกแทงเข้าไปโอ้โหเท่เลยนะส่วนตัวที่เป็นพระเอกที่แบบยืนอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับนั่นคือ X นะครับตัวเนี้ยก็คือ Sansคอสแซนนั่นเองครับจากจักรวาลคอสแซนเนาะมันเป็นคอสแซนนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ <coughs> ซึ่งตัวเนี้ยจะ drop เป็นชุดเกราะที่ผมใช้นะครับดูเลือดผมนะครับอ่า ping มัน ping บางเลือดผมจะมีหกหมื่นสามหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหกหมื่นสามนะคือเลือดไม่โคตรเยอะ ดู armor นะครับ armor ที่ผมใส่นั่นก็คือ Cross Sand Rocket นะครับคืออาวุธเนี่ยไอชุดเกราะทูริเซตไปยังไงก็หายแน่นอนครับอืมก็ตอนนี้เราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนั่นคือ Gaster นะครับ Gaster เนี่ยถ้าสมมติว่าอ่าเรายังไงจะไปตีมันยังไงคือพุ่งใส่มันอย่างนี้เหรอโอ้ก็ตกลงไปตายอย่างเดียวคือเราต้องมาด้านหลังนะครับมาด้านหลังตอนนี้นะแล้วก็กะ กะยังไงตรงวะเดี๋ยวผมไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมลงพลาดเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวก็เห็นเองละมา เฮ้ย เอ้า นี่ไงครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นสีดำๆอย่างนี้เลยนะ มันจะเป็นแท่นไปนะ เออแต่ผมไม่ขอไปอีกรอบแล้วกันนะ โอเค เรามาถึงช่วงเวลา อ่า รีวิวของ ของอันแรกที่ผมจะมารีวิว เออเอาเรียกจากไก่ เรียกจากไก่เป็นโหดแล้วนะ อันแรกนะจะเป็น Sabers of เอ ไอ เอ แอนด์ ไอ นะครับ นี่ โอ้โหทำไม ปกแม่งล่องหนหมดเลยอ่ะ ชื่อแม่งสติ๊กด้วยพ่อมึงมันจะเป็นดาบอย่างนี้นะ ฟันอ่ะ ลองฟัน อ่า ตาย เป็นการฟันปกติครับ เป็นแบบ damage damage เข้าไปปกติเลยนะ ความเร็วก็ ก็งั้นๆนะท่านผู้ชม มาต่อไปจะเป็น Escort นะครับ เอ Escort Trident นี่ประมาณนี้เลย ฟัน ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โห ก็แปดแสนแล้วเนาะ damage ก็ เอ้ย เท่าไหร่นะเจ็ดแสนกัน เท่านั้นแหละ ต่อไปก็จะเป็น อ่า ครับ เนี่ย X Undie ดิ เออ X Undie เนี่ยจะ drop เนี่ยหอกนี่เนาะ นี่การฟันนะ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย โอ้โห กระจอก มา ของต่อไปนะก็คือ X มานะ อันดับของเนี่ยจะ drop จาก Jester นะครับ ดู กูเห็นเป็นแบบหน้ากากนี่แบบ โอ้ อาจจะเป็นแบบเคียวกระทาพิเศษอะไรเนี่ย เท่ๆใช่ไหมครับท่านผู้ชม มันคิดผิดแล้วครับ คือคุณคิดผิดมากๆเลย ดูดูของปึ้ง ใช่ มันเป็นแก้วน้ำเว้ย แต่สิ่งที่มันมากับแก้วน้ำปั๊บดู ดูตัวนี้ ดู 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 เห็นอะไร เห็นอะไรไหม คือแบบ เหมือนมันติดพิษอ่ะท่านผู้ชม คือมันตีติดพิษเว้ย ไอตัวเนี่ย คือ X คือ X Gaster อ่ะ มันตีติดพิษ คือพิษมันก็แรงด้วยนะ เอ้ย มันไม่ได้แรงหรอก มันเอาแบบ ถ้าสมมติมันตีไปแล้วเป็นรถรถไอ้พวกที่มันใช้ให้สังเกตได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะ อันนี้ถ้าใครอยากลองก็ไปหาตีเอานะ ผมเก็บเป็นปริศนาต่อไปนะ เออเอาเก็บเป็นปริศนา เดี๋ยวผมค่อยเอาแก้วน้ำเนี่ยมาทำคลิปอีกทีอีกแบบอีกตอนนึงอีกทีนะครับ